Oh. วันนี้เราอยู่ค่ายที่เพชรบูเลยไม่ได้แฮปปี้เบิร์ดเดย์ด้วยตัวเองใช่แล้วลวันนี้ก็อยาจะมอบเพลงบทเพลงหนึ<ๆ>่งให้อาหาร one two three happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday, happy birthday. Happy birthday. ขอให้มีความสุขมากๆก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเกเสรดีๆเกียนาิโที่สดใสก็พูดอยู่ห้องก็ได้ก็ขอขอขอให้มึงมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วก็ กค่เงินไป work and d r a m a กับเรไปฝึกภาษามาอยากอวยความสุขมากๆนะเองด้วยคือตอนนี้หน้าออกกำลังกายใจป้าหน้ามันหมดแล้วหน้าแบบไข่โอเคฟ้าฟ้าฟ้าถือกล้องพอดีมาค่ายกับหนิงด้วยก็ทำใมีความสุขลกันจ้าโอเคชูมามารวมกันกันเลยหน่อยรุมกันจะรวมทำไมอ่ะบบ๊าายยบ๊ายบาย เชียงไรปุ๊ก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 ะไม่ตรตรงไหนฟ้าตรวกดหน้าจอ ไปแต่จะดีดหรือร้ายก็ไม่สำคัญธะรัก,รกนั้นทิ้งอะไรไว้แล้วมันจะเป็นรอยยิ้มเรือเกีอดน้ำตาก็ได้ทำให้รู้ว่า